รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Smile Variety Smile Variety.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะกับรายการ Smile Variety รายการที่มีแต่รอยยิ้มและมีสาระดีๆค่ะ และวันนี้เรามีเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามชมกันค่ะ
มีกี่หมื่นกี่พันโครงการสร้างไว้ รวมใจกันสักครั้งหนึ่งทำตามเพื่อท่านได้ไหม นับจากนี้ตั้งใจพร้อมใจช่วยกัน
ร้อยมือรวมกัน ตั้งมั่นทำความดี
โครงการค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ หรือ RDPB Camp เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชน ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานพระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในการพระราชทานแนวพระราชดำริ การพัฒนาด้านต่างๆ เพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ของราษฎร
จากที่ไปเข้าค่าย RDPB Camp มาแล้วก็ได้รู้การทรงงานของพระองค์ท่านค่ะ พระองค์ท่านไม่เคยย่อท้อแล้วก็ไม่เคยเหนื่อยกับการทำงานค่ะ แล้วก็ทำให้หนูเปลี่ยนแปลงตัวเองว่าขนาดพระองค์ท่านยังไม่ทรงคิดในการย่อท้อในการทำงาน แล้วก็เราสามารถเอาความรู้ที่ได้จากค่ายนี้ไปต่อยอดให้กับคนในชุมชน แล้วก็ต่อยอดให้กับเพื่อนๆอีกเรื่อยๆค่ะ
เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการได้รับความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติในการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ สามารถนำความรู้เชิงประจักษ์ไปถ่ายทอดต่อยอดขยายผลให้บังเกิดประโยชน์ต่อตนเอง ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ตลอดจนทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการสืบสานแนวพระราชดำริให้เกิดความมั่นคงยั่งยืนต่อไป
ตื่นตันใจค่ะ เพราะว่าการที่เราได้เรียนรู้ได้รับรู้ว่าพระองค์ท่านทรงงานหนักแค่ไหนเราก็ได้สานต่อของพระองค์ท่าน ก็รู้สึกภูมิใจมากๆ ขอบคุณที่ทำให้เราได้เห็นภูมิใจที่ได้เกิดมา ในรัชกาลที่ 9 อยากให้เพื่อนๆได้เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับ หลักการทรงงานของพระองค์ท่าน เหมือนกับที่หนูได้เรียนรู้ อยากให้ ทุกคนได้สานต่อ แนวทางของพระบาทสมเด็จ รัชกาลที่ 9
คือเขายังไม่เคยเห็นตัวเองเลยไง คือบุคคลประเภทนี้คือเขายังไม่เคยเห็นตัวเองไง เขายังไม่เคยอยู่แล้ว รู้ความต้องการของจิตจริงๆลองให้เขาอยู่คนเดียว แล้วดูซิว่า สิ่งที่มันวุ่นวายเนี่ย สังคมนั้นวุ่นวาย หรือบ้านนั้นวุ่นวาย หรือสถานที่นั้นวุ่นวาย ลองพิจารณาดีๆความวุ่นวายมันเกิดจากสถานที่ไหม มันเกิดจากบ้านไหม มันเกิดจากสังคมไหม ความวุ่นวายจริงๆมันเกิดขึ้นจากจิตของเราเอง ที่จิตเราปรุงแต่ง ความวุ่นวายนั้นก็เป็นของเขา แต่ถ้าจิตเราส่งออกไปว่านั่นมันเป็นความวุ่นวายนั่นเป็นอุปทานที่มันเกิดขึ้นในจิตของเราเราก็จะคิดว่าอ๋อนี่มันวุ่นวายเพราะสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้น สิ่งนั้นฉะนั้นความวุ่นวายอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไป หลบหลีกอ่ะ แล้วไม่ต้องไปหาที่ไหนที่มันสงบ มันไม่มีที่ไหนที่สงบที่สุด ไม่มีที่ไหนที่มันวุ่นวายที่สุด สิ่งที่มันจะวุ่นวายที่สุดก็คือจิตของเรา สิ่งที่มันจะสงบที่สุดก็คือจิตของเรา ฉะนั้นถ้าเราจะหลีกหนีความวุ่นวายเราต้องหลีกหนีจิตของตัวเราเองเหรอ ถ้าเราต้องการความสงบเราก็ต้องเข้ามาสู่ที่จิตของเราฉะนั้นความสงบที่แท้จริงหรือความสุขที่แท้จริงมันไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอกเลย มันเกิดขึ้นจากจิตของเราเท่านั้น ถ้าเรามารู้ มาดู อยู่ในจิตของเรา พิจารณาในจิตของเราเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นการเกิดขึ้นเห็นการตั้งอยู่ เห็นการดับไปแห่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามากระทบจิตเรา อย่างต่อเนื่อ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 งเราก็สามารถที่จะพบความสุขที่แท้จริงได้
Smile Variety Smile Variety.
โครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก เป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริ ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อสนองแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ฟื้นฟูสภาพป่า ตลอดจนพัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพที่เหมาะสมกับศักยภาพของราษฎร
ที่มาของว่าเราจะต้องมีการดำเนินการจัดศูนย์เผยแพร่ผลิตภัณฑ์ในโครงการพระดำริสักแห่งหนึ่งก่อนเป็นการนำร่อง เป็นการระดมความคิดร่วมกันว่าเราจะจัดทำที่โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระดำริภูหินร่องกล้า เราต้องทราบว่าที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ดังนั้นเราก็จึงได้เริ่มลงมือทำกันนะครับ โดยการดึงภาคเอกชนมีบทบาทในการทำศูนย์เผยแพร่มาเหมือนกัน เป็นการทดลองทำที่ภูขัดนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์ศิลปาชีพนะครับทำมาเบื้องต้น ก็ได้ระดับหนึ่ง ซึ่งผมเห็นความตั้งใจของเขาผนวกกับความตั้งใจของผมกับทีมงานเนี่ยที่ต้องการผลักดันตรงนี้ ให้เป็นแห่งแรกของสำนักบริหารพื้นที่ที่ 11 เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงในเรื่องของโครงการพระดำริจะได้เข้ามาช่วยอุดหนุนในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีนะครับ นับว่าเป็นความก้าวหน้าของโครงการพระดำริซึ่งจะตรงกับพระบรมราโชวาทของรัชกาลที่ 10 ที่ว่าสืบสานรักษาต่อยอดครับ เราน้อมนำมาอยู่ในภารกิจของเราครับผมครับ
สำหรับศูนย์เผยแพร่ผลิตภัณฑ์โครงการพระราชดำริ จังหวัดพิษณุโลก เป็นโครงการพระราชดำริในสังกัดสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 11 ซึ่งได้นำผลิตภัณฑ์จากท้องถิ่นของโครงการพระราชดำริมาจำหน่ายที่ศูนย์เผยแพร่ผลิตภัณฑ์ รวมทั้งยังร่วมกันต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับตลาด เพื่อที่จะได้ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของราษฎร และที่สำคัญยังเป็นการลดการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ และรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
ในสำนัก 11 เนี่ยเรารับผิดชอบพื้นที่ป่าในเขตอนุรักษ์เนี่ย ทั้งหมด 3 จังหวัดนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งในพื้นที่ทั้ง 3 จังหวัดเนี่ยเรามีโครงการรวมทั้งหมด 9 แห่งนะครับ ในจังหวัดอุตรดิตถ์มีอยู่ 2 แห่ง จังหวัดพิษณุโลกมีอยู่ 4 แห่ง จังหวัดเพชรบูรณ์มีอยู่ 3 แห่ง จากการที่เรามีโครงการอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยโครงการพระราชดำริต่างๆ ก็ได้เข้าไปส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่รับผิดชอบของตนเองอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในส่วนของการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริ เพื่อการแก้ไขพัฒนาป่าไม้อย่างยั่งยืน ให้คนอยู่กับป่า และป่าอยู่กับคนได้อย่างสมดุล เกิดเป็นโครงการพระราชดำริมากมาย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ทรงสืบสาน รักษาและต่อยอด เพื่อประโยชน์สุขของราษฎรทุกหมู่เหล่า
พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 สืบสานรักษาต่อยอด ตรงนี้เราก็ต้องรู้ว่าสืบสานเนี่ยคือสืบสานมาจากรัชกาลที่ 9 ซึ่งได้ปูแนวทางของการดำรงชีวิตในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ ในเรื่องของคนอยู่กับป่า ในกิจกรรมทุกอย่างที่เราเข้าไปส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิต ในเรื่องของพี่น้องชาวบ้านเราเนี่ยให้คนอยู่กับป่าได้เขาต้องอยู่กับป่าได้โดยไม่ทำลายป่านะครับเขาต้องมีความมั่นคงในที่อยู่ของเขาความมั่นคงด้านอาหารความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมตรงนี้เป็นการตอบโจทย์ ความมั่นคงด้านอาชีพเขาก็สามารถสร้างอาชีพที่เราไปส่งเสริมเนี่ยอย่างเช่นตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพด้วยที่สร้างป่าสร้างรายได้เราก็ใช้กลยุทธ์นี้เข้ามาทำนะครับเป็นการต่อยอดในเรื่องของผลิตภัณฑ์ชาวบ้าน นะฮะว่าเราสามารถสร้างไปได้ อย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความมั่นคงยั่งยืนให้กับประเทศครับ
สภาธุรกิจไทยเวียดนามจัดประชุมใหญ่สามัญสภาธุรกิจไทยเวียดนามประจำปี 2563 ณ ศูนย์ประชุมซีอาเซียน เพื่อแถลงผลงานในกรอบระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา สภาธุรกิจไทยเวียดนามโดยคุณสนั่นอังอุบลกุลประธานสภาธุรกิจไทยเวียดนามได้ดำเนินการส่งเสริมการค้าการลงทุนอย่างเต็มที่เพื่อให้การค้าที่รัฐบาลไทยตั้งตัวเลขการค้าร่วมระหว่างไทยกับเวียดนามเป็นไปตามเป้าหมาย
สภาธุรกิจไทยเวียดนามนะครับ จัดขึ้นก็เพื่อที่จะส่งเสริมนะครับให้ผู้ประกอบการของไทยเนี่ยนะครับได้มีการทำการค้าแล้วก็ไปลงทุนในประเทศเวียดนามนะครับให้ได้รับความสะดวกและขณะเดียวกันก็อยากจะส่งเสริมนะครับให้ผลิตภัณฑ์หรือพวกนักลงทุนจากเวียดนามเนี่ยมาลงทุนและมาค้าขายในประเทศไทยด้วยนะครับ ฉะนั้นความสัมพันธ์นอกจากที่ทางการทูตแล้วเนี่ยทางการค้าและการลงทุนทางด้าน ธุรกิจแล้วเนี่ยจึงมีความสำคัญระหว่างสองประเทศนี้เป็นอย่างมากนะครับ ในขณะเดียวกันปีหน้าก็จะ มีการจัดงานฉลองครบรอบ 45 ปีนะครับ ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยเวียดนามด้วยกันครับและวันนี้ในการประชุมใหญ่สามัญเราก็ได้รับ ความร่วมมืออย่างดีจากสมาชิกของสภาธุรกิจไทยเวียดนามเนี่ย ร่วม 200 รายด้วยกันนะครับ
ปัจจุบันมีนักธุรกิจไทยเข้าไปลงทุนในเวียดนามจำนวน 600 ราย และประเทศไทยเป็นประเทศที่เข้าไปลงทุนติดอันดับ 1 ใน 10 ของนักลงทุนต่างชาติหรือ FDI ที่เข้าไปลงทุนในเวียดนาม
ผมต้องขอขอบพระคุณนะครับแล้วแสดงความยินดีกับทางท่านประธานคุณสนั่นอังอุบลกุลนะครับประธานสภาธุรกิจไทยเวียดนามของเรานะครับที่การประชุมสามัญประจำปีในปีพุทธศักราช 2563 นี้นะครับสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับในปีหน้าที่จะถึงนี้ถือว่าเป็นความสัมพันธ์อันแนบแน่นนะครับระหว่างไทยเวียดนามที่กำลังจะมาถึงในการครบรอบ 45 ปีนะครับและที่สำคัญนะครับพวกเรายังได้มีโอกาสรับฟังปาฐกถาพิเศษของทางท่านอาจารย์ดร.สุเมธตันติเวชกุลนะครับกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานะครับที่ท่านมาบอกเล่าเรื่องราวประสบการณ์ในช่วงเวลานะครับตอนสมัยที่ท่านเรียนอยู่ที่ประเทศเวียดนามนะครับอยู่ที่เมืองดาลัดนะครับมีเกร็ดเรื่องราวสนุกสนานนะครับเพลิดเพลินยังมีข้อคิดนะครับคติสอนใจนะครับมีแนวทางในรายละเอียดต่างๆนานาที่ทาง ท่านดร.สุเมธเองนะครับท่านอาจารย์ได้ทำประโยชน์นะครับที่สร้างความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกันนะครับ
ปัจจุบันนะครับมีผู้ประกอบการของไทยไปลงทุนในเวียดนามถึง 600 รายด้วยกันนะครับ และเราถือว่าติด 1 ใน 10 นะครับที่มีการลงทุน มากนะครับของประเทศต่างๆในโลกนะครับ ในขณะเดียวกันเรา ก็มีการตั้งเป้านะครับในการทำการค้าระหว่างกันนะครับถึง 20,000 ล้าน เหรียญนะครับ ในปีนี้ด้วยครับ
ผลไม้ดีมีประโยชน์ การรับประทานผลไม้ย่อมดีต่อร่างกาย วันนี้มาลองพิจารณากันดูค่ะ มะเขือเทศ กีวี มะละกอ อะโวคาโด สับปะรด ผลไม้จำพวกเบอร์รี่ ผลไม้ตระกูลส้ม ผลไม้ตระกูลแตง และแอปเปิ้ล ซึ่งล้วนมีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างมากค่ะ
และมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Smile Variety แล้วค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ทาง TGN แห่งนี้ทุกวันเสาร์เวลา 12 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 20 นาทีและสามารถชมได้ถึง 170 ประเทศทั่วโลกด้วยค่ะ และวันนี้ลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ
Smile Variety Smile Variety.